Good morning สวัสดีในวันหยุดเช้าวันเสาร์ อากาศแสนสดชื่น บรรยากาศเมื่อคืนน่าจะฝนตกนะตอนเช้าก็เลยบรรยากาศดีมาก นี่พาชมตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ดูบรรยากาศวิวของทุ่งนา เขียวขจีเขียวชอุ่มมาก เห็นภูเขาสลับซับซ้อน บรรยากาศสีเขียวๆเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนี่ตามมาดู บรรยากาศวิวทุ่งดอกไม้ดอกมากาเร็ตสีม่วงสวยมาก ดูวิว อ่ะตอนเช้าก็เริ่มมีคนมาละ ตอนนี้อยู่ที่สวนป้านกเอี้ยงอุ๊ยจริงแล้วที่แม่ริมเนี่ยมีสวนดอกมากาเร็ตเยอะมากเลย แต่วันนี้มาที่สวนป้านกเอี้ยงค่าเข้าก็ 50 บาท ก่อนเข้าดูซิยังไง ใส่รองเท้าบูทก่อน เพราะว่าบรรยากาศหลังฝนตกอาจจะเลอะโคลนได้เนาะ ก็เลยต้องแต่งตัวให้เข้ากับ บรรยากาศและก็ความสวยงาม ถ่ายรูปสวยงามมาก รอติดตามชมได้เลย
แล้วมือลงอันนึงก็ได้สวย
หลังจากที่เราได้ไปชมความงามของทุ่งดอกมากาเร็ต และสถานที่ต่อไปก็คือห้วยตึงเฒ่า ซึ่งอยู่ในอำเภอแม่ริม ไม่ไกลจาก สวนดอกมากาเร็ต เราก็จะมารับความสดชื่นในยามเช้าที่ห้วยตึงเฒ่า ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย